ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซี ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อครึ่งลูก แมนซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซี โดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพิ่งจะพาทีมนั้นเข้าชิงในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหนแรกเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร ซึ่งการเก็บชัยหนล่าสุดเหนือปารีสแซงต์แชร์กแมงทำให้ตลอด ห้า เกมหลังสุดของพวกเขานั้นเป็นการเก็บชัยมาทั้งหมดกับทุกรายการทางฝั่งเชลซีภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลพาทีมนั้นเข้าชิงรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นปีที่สองติดในฐานะกุนซือนะครับ ซึ่งการที่พวกเขานั้นล้มทีมแกร่งอย่างเรอัลมาดริดมาได้ในเกมที่แล้วทำให้ตลอด หก เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครเลย ดูแล้วเกมนี้เป็นคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็เจอกันในโหมดของเกมลีก ซึ่งแมนซิตี้ยังดูดีกว่าก็จริงนะครับ แต่ทว่าทีมเยือนอย่างเชลซีฟอร์มชั่วโมงนี้ก็แรงมาพอตัว และยังลุ้นในพื้นที่อันดับ สี่ อยู่ ดังนั้นเกมนี้น่าจะมีลุ้นแต้มออกไปได้ตามเป้า ที่เด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเชลซีสกอร์ที่คาดเชลซีบุกมาเสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง